สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารัก ทุกๆท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นนาทีทองนะครับเนาะอ่ะเมื่อวานนี้ก็สถิติเข้ามานะครับเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นนาทีทองนะครับสถิตินะครับที่อาจารย์คิดคำนวณไว้ก็ตามนี้เลยเนาะสามตัวบนออกเจ็ด หก สี่ สองตัวล่างออกห้า เก้านะครับสูตรที่อาจารย์คิดคำนวณเนาะหก สี่ มาตรงๆนะครับเนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับมาดูสูตรแล้วทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะก็เหมือนเดิมนะครับสถิติสูตรก็จะมีทั้งหมดหกสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรในการคิดคำนวณหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่าง บวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกห้าบวกหนึ่งบวกสองสูตรถัดมานะครับหลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้ง นะครับเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งนะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้า บวกหนึ่งนะครับเป็น สามสิบนะครับอ่ะเราก็จะได้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับมาดูสูตรที่สามและสูตรที่สี่นะครับท่านผู้ชม หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกสองบวกหนึ่งบวกสามสูตรถัดมานะครับหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งนะครับ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด บวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับสี่บวกเก้าเป็น สี่บวกเก้าเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ บวกห้าเป็น สิบเก้าบวกหนึ่งเป็น ยี่สิบนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกกันสองครั้งนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็น ยี่สิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเนาะห้าบวกสี่เป็น ห้า บวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะอ่ะเราได้สถิติกันครบแล้วนะครับเนาะเราก็มาเทียบเคียงสูตรกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับ สี่มีหนึ่ง สี่มีสอง อ่ะสี่มีสองตัวนะครับห้ามีหนึ่ง ห้ามีสอง เจ็ดมีหนึ่ง เจ็ดมีสอง หกมีหนึ่ง หกมีสอง เก้ามีหนึ่ง เก้ามีสอง เก้ามีสาม เก้ามีสี่ ศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์มีสอง แปดมีหนึ่ง แปดมีสอง แล้วก็หนึ่งมีหนึ่ง หนึ่งมีสอง นะครับ อ่ะ นะครับ สถิติเราได้ครบแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ นะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ ตัวนี้ ตัวเด่นหลักคือเก้านะครับเนาะ อ่ะ นะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ตัวเด่นนะครับ มีเด่นแปด นะครับ แล้วก็ เด่นสี่ เด่นศูนย์ นะครับ แล้วก็ เด่น เจ็ดนะครับ อ่ะ นะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นหลักคือเก้านะครับ ก็จะได้เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์ แปด นะครับเนาะ อ่ะ สถิตินะครับ นาทีทอง ฮานอย วันที่ ยี่สิบเก้า ขีดหนึ่งหนึ่ง ขีดสองห้าหกสาม นะครับเนาะ อ่ะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามาทำการรับชมนะครับ คลิปการคลิปนนในวันนี้เนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับ แนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะ ขอบคุณครับ อ่ะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคลิปนนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ